ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจหรือยอดไลค์ในหน้าโพสต์ ไอ จี ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับยอดถูกใจน้อยๆนะครับหรือไม่มียอดไลค์เลยก็สามารถดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ลิงก์เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนนะครับไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ ไอ จี ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มถูกใจ Instagram และวันสามสิบวันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเรากดหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่อ่าหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่จะเพิ่มยอดหัวใจมาใส่ในเว็บไซต์ได้เลยเนาะประมาณนี้จำนวนนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันอ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยไลค์นะครับก็ตกอยู่แค่สองบาทเองเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่นะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่สามช่องทางการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet นะครับแล้วก็ Crypto Currency เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานอ่าเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้กดเข้ามากันด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านกันจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินนะครับหรือสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับ ก็เรามาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะก็เรา add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวชื่อเลยด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณนะครับใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสีข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถกดแยกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับลองไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนไปเรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ด คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกจำนวนหนึ่งก็ตามมาทีหลังเนาะคร่าวๆเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ หรือว่าคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมมาต่ำร้อยบาทขึ้นไป คุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ